สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะกัน ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะเนี่ยเรานึกถึงแค่ Sonic 125 กับ Raider 150 เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะ Nova Sonic 125 ที่เรียกว่าเป็นรถยอดฮิตของวัยรุ่นในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันเองก็ยังมีหลายๆคนที่เลือกซื้อเลือกปั้นแล้วก็ยังเก็บเอาไว้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งละกันที่ยังตำนานอยู่สำหรับหลายๆคนแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่นิยมกันนะครับแต่ว่าเราจะพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะที่เรียกว่าหายากหรือว่าไม่นิยมหรือจะบอกว่าถูกลืมไปแล้วก็ได้นะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่า5อันดับมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะหายากในประเทศไทยถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 ส่งประกวดจากค่าย Suzuki ครับและนี่คือ Suzuki Raider 125 เรียกว่าเป็นรุ่นแรกสำหรับตระกูล Raider นะครับที่ทำตลาดกับเครื่องยนต์ 4 จังหวะแต่เทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าจ้าบมากๆเพราะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 126.7 cc 1 ลูกสูบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศจ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ซึ่งคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมาจากมิกุนิเลยนะแถมให้อารมณ์ลูกผู้ชายในยุคนั้นอย่างคลัตช์มือและเกียร์ 5 สปีดโดยตอนนั้นมีให้เลือกทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับจากที่เห็นราคานะครับตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยจะเริ่มที่ 38,000 บาทในตอนนั้นส่วนราคาสตาร์ทมือนะครับที่ขายหน้าร้านเนี่ยประมาณ 41,000 บาทถ้าได้แม็กด้วยเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเพิ่มตังค์อีก 4,500 บาทนะครับโดยปีที่เริ่มทำตลาดนะครับเป็นปีคศ 1999 นะครับหรือว่าปีพศ 2542 ซึ่งก็เรียกว่าตอนนั้นเองเนี่ยผมยังไม่ถึง 10 ขวบเลยนะและด้วยปีที่ลึกของมันนี่แหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าปัจจุบันนี้เราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเจ้า Raider 125 วิ่งอยู่บนท้องถนนเลยจริงๆก็อย่าว่าแต่วิ่งเลยนะขณะที่อยู่ในเว็บไซต์หรือว่าอยู่ใน Facebook เนี่ยถ้าเรา search จะหาซื้อนะครับปัจจุบันยังแทบไม่มีให้เลือกซื้อกันเลยด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมคิดว่า Raider 125 คันนี้ก็ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะที่เริ่มจะหายากในไทยแล้วและผมจึงนำมันมาอยู่ในคลิปนี้ยังไงล่ะครับ อันดับที่ 4 จากค่าย Honda และนี่คือ Honda Night 125 ครับผมต้องบอกเลยครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ตระกูล Night ของ Honda เนี่ยถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์กระเทยที่ค่อนข้างทนทานและหลายๆคนเนี่ยก็ตาตึงใจนะครับแต่ว่า Night เนี่ยมีหลายตัวครับตั้งแต่ Night 100 Night 110 ใช่ไหมแล้วก็ Night 125 ซึ่งรุ่นที่ผมจะกล่าวถึงเนี่ยก็คือ Night 125 คันนี้เนี่ยแหละครับณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์กระเทย4จังหวะที่ไม่ค่อยพบเห็นบนท้องถนนเมืองไทยทั้งนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในตระกูลรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายดีของ Honda นะครับอย่าง Night 100 Night 110 อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าขายดีมากนะหลายๆคนเลือกซื้อเลือกใช้กันและพอมาเป็น Night 125 นะครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแสของมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะเพราะว่าเรื่องของ CC เรื่องของดีไซน์เนี่ยมันไปชนกับ Sonic 125 รถกระเทยที่มาจากค่ายเดียวกันเนี่ยแหละครับ ในตอนนั้น Sonic 125 ก็ให้อะไรมาเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ โช้คหลังเดี่ยวที่ดูสปอร์ตกว่าเห็นเห็น แถมด้วยล้อแม็กเท่ๆที่กรีดใจลูกผู้ชายคลัตช์มือในตอนนั้น แล้วเราลองมาดูที่ Nice 125 กันบ้างครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวรถถือว่าโอเคมากนะ หลาย ๆ อย่างออกแบบมาได้แบบลงตัว มีความสปอร์ต มีความใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหลังคู่ที่ใส่มาให้ ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะนะครับสำหรับสายวินสายแบกนะ หรือแม้กระทั่ง U-Box นะครับ กล่องใส่ของใต้เบาะ Nice 125 เนี่ยเขาก็มีมาให้นะครับ ระบบเบรกเองก็เป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะ เอาจริง ๆ แล้วก็ถือว่าจ้าบมากเลยนะ สิ่งที่ให้มา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โดนใจวัยรุ่นในยุคนั้นนะครับด้วยความที่มันครึ่งๆกลางๆนะครับ ดูเป็นรถแม่บ้านมากกว่ารถดีไซน์สปอร์ต ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเทใจไปให้ทาง Sonic 125 มากกว่า สุดท้าย Nice 125 ก็เลิกทำตลาดไปนะครับ เหลือเพียงตำนานให้เราได้เห็นเป็นบางครั้งบนท้องถนน แต่เอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้เห็นเจ้า Nice 125 มาหลายปีแล้วนะ อันดับที่ 3 ขอกลับมาที่ค่าย Suzuki หน่อยละกันนะครับ และนี่คือ Suzuki Raider R150 Black Hawk นะครับ เรียกว่าเป็นรถกระเทยได้ไหมนะ เพราะว่ามีถังน้ำมันวางอยู่ด้านหน้า แต่ก็ต้องเรียกอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่ามันคือถังน้ำมันหลอกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นถังน้ำมันที่ถูกติดตั้งมาให้เราเอาไว้หนีบแบบเท่ๆเฉยๆ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวรถก็ยังต้องเปิดเบาะเติมน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยทำตลาดในไทยนะครับ แล้วก็ขายแบบจริงจังด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้มีคนซื้อสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าดีไซน์อันแปลกประหลาดของมันนั่นแหละที่ทำให้หลาย ๆ คนอาจจะเมินไป แถมยุคนั้นก็เป็นยุคของมินิไบค์เฟื่องฟูนะครับ การนำรถแปลก ๆ แบบนี้มาขายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแผนการตลาดของพี่ซูหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นซูยุคก่อนปัจจุบันนะครับ เป็นช่วงไทยซูนะ ก็ถือว่าการตลาดเขาก็จะแนวๆนี้แหละครับ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนงงจนเกาหัว ในเรื่องของเครื่องยนต์เจ้า R150S Black Hawk คันนี้ใช้เครื่องยนต์ร่วมกับ Raider R150 โฉมปี 2013 2014 2015 นะครับ ก็เป็นโฉมหน้าเดียวกับเจ้า R150S Black Hawk นี่แหละ คือหน้าตาอาจจะเหมือนกันยกเว้นถังน้ำมันนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้ยังจ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างย้อนยุคสำหรับพี่ซูในยุคปี 2013 เหมือนกัน เพราะว่าในยุคนั้นคนอื่นก็ใส่หัวฉีดมาให้หมดแล้วล่ะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกไว้นะครับเผื่อใครที่เดินไปเจอเจ้า R150S Black Hawk คันนี้ขายอยู่ก็จะได้จัดมาแบบไม่ต้องกังวลอะไร แต่มันจะหาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นขายกันหน้าร้านหรือว่าขายกันมือ 2 เลยนะครับ แต่ถ้าประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเห็นอยู่โพสต์หนึ่งในขายดีนะเขาขายอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับ ตอนนั้นถ้าตัดสินใจซื้อไปนะ ปัจจุบันเนี่ยผมน่าจะหล่อเท่มากๆนะครับ น่าจะได้ถ่ายรีวิวทั้งวันแล้วก็รีวิวทุกวันเลยแหละ อันดับที่ 2 จากค่าย Honda ครับ และนี่คือ Honda Sonic 150R พอผมพูดแบบนี้เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะกำหมัดแล้วก็กำลังจะพิมพ์กลับมาด่าผมนะครับ ว่าเอ็งพูดอะไรของเอ็ง Sonic 150R มันไม่ได้ทำตลาดในไทยสักหน่อย แต่ถ้าใครที่เคยดูคลิป YouTube เกี่ยวกับการรีวิว Sonic 150R ที่เป็นคนไทยรีวิวเนี่ยก็คงจะทราบนะครับว่ามีคนไทยคนหนึ่งนะครับที่เขาเอา Sonic 150R เข้ามาจากต่างประเทศครับ พูดง่ายๆว่าเขายอมเสียภาษีเป็นจำนวนมาก เพื่อจะได้ขับขี่เจ้า Sonic 150R คันนี้ คือถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวเนี่ยก็ลองไป search ดูกันได้นะครับ และเจ้าของรถเนี่ยเขาก็เป็นคนไทยนะครับ แถมยังเป็นคนไทยที่มีฐานะดีด้วยนะ เอาเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยบอกเลยนะครับว่าภาษีนุ่มน่วมเลยนะครับ จากที่ทราบมานะครับราคาของ Sonic 150R คันนี้ที่มีแค่คันเดียวในไทยนี่แหละ ราคาที่รวมซื้อรวมนำเข้าทั้งหมดแล้วเนี่ยน่าจะราวๆ 200,000 บาทนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าซื้อ CB 650 กับ Ninja 300 มือ 2 ขับสลับกันวันละคันยังได้เลยนะ แต่อันนี้ก็เข้าใจได้นะ พวก CB 650 หรือว่าพวก Ninja หรือว่าพวก Big Bike ราคาแสนสองแสนเนี่ยมันมีเยอะแยะครับ จะหาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ Sonic 150R คันนี้ไม่ใช่ครับ เพราะว่ามีแค่คันเดียวในไทยเวลาคุณขับขี่ไปไหนคุณก็หล่อเท่ครับ แบบว่ารถที่ผมขี่อยู่มีแค่คันเดียวในไทย ไม่เชื่อก็ลองไป search Google ดูได้ และก็มาถึงอันดับที่ 1 ของคลิปนี้ครับ และนี่คือ Tiger Matrix 125 และ Tiger Matrix 115 โดย 2 รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันครับ แค่ต่างโฉมต่าง CC นะครับ ผมจึงรวบมาอยู่ในรุ่นเดียวกันซะเลย ซึ่งเจ้า Tiger Matrix นะครับ ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์กระเทยจากแบรนด์ Tiger แบรนด์ไทยในอดีตที่เราก็คงจะรู้จักกับรถตำรวจสมัยก่อนนะครับ ที่ตอนนี้ก็จอดเป็นซากนะครับ ประมูลขายกันหลักพัน นั่นแหละครับ แบรนด์นั้นแหละครับผม โดยสิ่งที่ทำให้เจ้า Matrix คันนี้นะครับมาอยู่ในอันดับที่ 1 ได้ก็คือจำนวนตัวรถที่มีน้อยมากๆในไทยครับอาจจะไม่มีด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะกลายเป็นซากไปหมดแล้วนะครับ แต่ที่ผมมั่นใจและนำมันมาอยู่ในอันดับที่ 1 แบบนี้ ก็เพราะว่าเจ้า Matrix คันนี้นะครับมันต้องเคยอยู่ในประเทศไทยแน่นอนนะครับแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะไม่มีแล้ว แต่ในอดีตเนี่ยมีแน่ๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการที่นำไปโชว์ในมอเตอร์โชว์นะครับหรือว่าจะเป็นการประกอบในไทยและส่งออกไปขายในต่างประเทศ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์นะครับณวันนี้เนี่ย Tiger Matrix 115 ยังมีคนใช้อยู่ยังมีกลุ่มคนอนุรักษ์อยู่เลยนะซึ่งมันก็แน่นอนว่ารถเหล่านี้ส่งไปขายนะครับจากประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ พูดง่ายๆว่าประกอบในไทยอะไหล่ในไทยแล้วก็ส่งไปฟิลิปปินส์ดังนั้นอาจจะมีรถที่หลงเหลืออยู่แล้วไม่ได้ส่งออกไปก็เป็นได้นะครับซึ่งก็อาจจะถูกซ่อนไว้ในโรงงาน Tiger หรือว่าโรงงานสตาเลียนตรงนี้เนี่ยผมก็พูดเหมือนพล็อตหนังพล็อตละครเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ